สวัสดีครับวันนี้ครับผม
สบายดีสาวตาดำจ้า
คลิปนี้ครับผมก็ถึงเวลาที่ต้อง ตีข้าวหรือว่าปั่นข้าวเรียบร้อยนะครับผมหลังจากที่บอลนี่ได้เกี่ยวข้าวไปโอ้ หลายวันเนาะเกี่ยวข้าวมัดข้าวขนข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วก็
<laughs> แมน
เราไปติดภารกิจที่ นาเทิงเนาะ
แม่นจ้า
นาตีนภูนะครับผมติดภารกิจ รถเกี่ยวข้าวมากลางคืนแล้วก็เพิ่งตากข้าวไปสองวันแต่ยังไม่แห้งอยู่แต่วันนี้เรามีกิจกรรมจะนวดข้าวนะครับที่เทียงนาบอลนี่นี่แหละ
อยู่นี่เอิ้นนวดบ่
แม่นวดข้าวหรือว่าปั่นข้าวนี่แหละประมาณนี้
ถ้าเบิ่งนำกันว่าสิเป็นเครื่องแบบใดเครื่องนวดข้าวบ่ละนี่นะ
อ๋อ เมื่อกี้บอลนี่เพิ่งไปยกเครื่องปั่นข้าวขึ้นรถไถ
โอ้
พ่อกำลังขับรถไถตามมาไปเดี๋ยวไปดูกันว่าเครื่องปั่นข้าวบอลนี่เป็นยังไงนะครับ
ไป
วันนี้ก็มาเจอกันหลังทานข้าวเสร็จนะครับผมตอนนี้ก็สายเป็นที่เรียบร้อย
แม่นจ้า
ข้าวก็อิ่มแล้วรดน้ำผักก็เรียบร้อยนะครับผมนี่
<laughs>
<laughs> เจอกันสายๆจักหน่อยเพราะว่าวันนี้รีบทำกิจกรรมเนาะรีบปั่นข้าวนะครับผมก็เลยทำงานกันแต่เช้าวันนี้ก็เลยเพิ่งได้มาเปิดคลิปนะครับ
แม่น
ไปพ่อมาพอดี โอ้ย ไม่มีก้อนเมฆเลยวันนี้นะ
เป็นจังซี่บ่บ่ละนี่เครื่องนวดเข่า
แมน
อ้าว
เป็นงาน handmade ที่ ใช้ถัง ใช้ถังน้ำมัน
ป้า
มา handmade เอา
สาวตาดำเว้าอีหลีเด้อสาวตาดำบ่เคยเห็นจักเทื่อเด้
บ่ มีใบพัดนำดิ
อันนี้เอาเข่าป่อนใส่ๆบ่ละนี่
เดี๋ยวยกลงมาก่อนเดี๋ยววันนี้จะสาธิตทีหลังนะครับ เดี๋ยวติดตั้งเสร็จก่อน
<laughs>
วันนี้จะสาธิตให้ดู
จ้า
อันนี้ทำมาน่าจะ ประมาณ ห้าหก ปีนี่แหละ
อันนี้เห็นบ่
แมนเพิ่งมีตอน ห้าหก ปีที่แล้ว
โอ้
แต่ก่อนหน้านั้นก็นี่ ใส่ไม้แล้วก็ ตึ๊บใส่ไม้แล้วก็ตึ๊บ
ตีเอา
แม่น แต่หกปีที่ผ่านมารู้สึกว่าทันสมัยมากขึ้นใช้ตัวนี้นะครับแต่ส่วนมากตอนนี้นะชาวบ้านเขา เอ่อเลิกใช้แล้ว
แบบนี้เห็นได
แมนเพราะว่าเขาใช้รถเกี่ยว
อ๋อจ้า
เพราะว่าอันนี้มันหลายขั้นตอนเนี่ยเพราะว่าเราต้องไปเอ่อเกี่ยวข้าวเกี่ยวข้าวแล้วก็มามัด มัดแล้วก็มาขน
จ้า
ขนแล้วก็มา ใช้เครื่องตัวนี้อีกมัน มันทำงานหลายขั้นตอน
มันเห็นหลายรอบโพด
แม่นมันไม่เหมือนแบบว่าเอารถเกี่ยวข้าวปุ๊บแล้วก็ เอาข้าวมาตากแล้วก็เก็บกิน
จ้า
ง่ายแต่อันนี้ก็ ใช้ไม่กี่คน แต่เมื่อก่อนนะโอ้ใช้ทั้งอำเภอเต่างอยเลย
อ๋อ
แม่น นี่ ดูจาก ร่องรอยว่ากี่ปีแล้วนี่สนิมขึ้นเรียบร้อย
<laughs>
<laughs> ผุพังแล้ว อันนี้ก็คือ สองวันก่อนฝนตกนะครับผมวันนี้ก็เลยได้ใช้ผ้ายางคลุมไว้
จ้ะ
แต่ว่าฝนตกไม่หนักมาก แต่ว่าถ้าไม่คลุมเนี่ยข้าวเปียกแน่นอน
สิได้ตากอีกหลายรอบ
<laughs> ก็เลยได้คลุมไว้นะครับนี่นะแล้วก็กันน้ำหมอกด้วย เราขนขึ้นมาเสร็จประมาณห้าหกวันเนาะ
แม่นจ้า
ห้าหกวันนะครับนี่นะ เอาออกก่อน อืด อันนี้นะ บรินี้ปั่นข้าวประมาณ ชั่วโมงครึ่งเสร็จ
ป๊าดตั้งหลายนี่เด้บ่ละนี่
แม่น เพราะว่ามันเร็วเด้
คือสิไวแท้ล่ะ
เพราะว่าจับมา เอาเข้าเอาออกเอาเข้าออก แล้วก็ออกเข้าออกเร็ว
อ๋อ ถ้ารุ่นไปพร้อมสาวตาดำเด้อจ้า
อ่าลองดู
เพราะว่าสาวตาดำก็บ่เคยเห็นว่า นวดเข่าแบบบ่ละนี่นวดจังใด
อยู่ลาวน่ะ มันจะเป็นเครื่องที่อ่าเราใส่ฟางเข้าไปเลยเนาะ แล้วมันก็จะปั่นขึ้นท้องฟ้านะครับนั่นนะ
แม่น แม่น
อยู่ลาวใส่แบบนั้น สามปีก่อนวันนี้ก็ใช้แบบนั้นอ่ะ
อยู่แถวนี้ค่ะบ่อ๋อ
เคยใช้อยู่สองครั้ง
จ้า
เดี๋ยวพ่อก็บ่ใช้เลยเพราะว่า อ่า มันเอาฟางให้วัวยาก
แม่นจ้า
เพราะว่ามันจะกองใหญ่ใหญ่เด้ กองใหญ่มันไม่เหมือนแบบนี้เด้ มันจะเป็นมัดเป็นมัดเอาวัวให้ให้วัวง่าย
จ้า
เออ แบบนั้นอ่ะ เหลืออยู่คันเดียว รถที่ปั่นข้าวแล้วมันฟางข้าวมัน ปลิวขึ้นบนท้องฟ้าน่ะเหลือคันเดียว
อ๋อ
แต่ว่าคนน่ะเลิกใช้เรียบร้อยแล้ว
<laughs>
ไม่มี หาเลยโซนนี้นะโซนอำเภอเต่างอยเนี่ยไม่มีใครใช้แบบนั้นแล้ว
ส่วนหลายจะพากันเอารถกันเกี่ยวอย่างเดียว
แม่นรถเกียร์แล้วก็ใช้เครื่องตัวนี้
แม่นจ้า
อันนี้จะเอาไว้เป็นข้าวปลูกปีหน้า อันนี้ต้องใช้มือตีเอาเด้
คือสิเอาไว้น้อยแท้ละบ่ละนี่
แค่นี้ก็พอแล้วมัน นาเราแค่นี้เนี่ยประมาณครึ่งกระสอบพอ
ป้าเบิ่งจ้าเขาปลูกน้อยเดียว แต่ว่ามาเฮ็ดอันข้าวให้กินตั้งสาวตาดำว่าตั้งหลายเด้นี่ ส่วนตัวนี้ก็เอาไว้สีกินเด้นี่กองบักใหญ่นี่นะส่วนไว้เฮ็ดข้าวปลูกปีหน้าฮอดบ่สิบมัดบ่ละนี่
ประมาณสิบสิบสามสิบสี่มัด
โอ้ย
ประมาณครึ่งกระสอบครึ่งกระสอบก็เหลือ
พอเฮ็ดเนาะ
เพราะว่าแม่นี่ให้ดำนาห่างพี่ <laughs> ดำนาห่าง มา ยกเครื่องมานี่
ก่อนเอาแนวปั่นข้าวหรือว่านวดข้าวลงมาก็ต้องปูผ้าแยงก่อนเด้จ้า คันบ่ปูจักหน่อยว่าเม็ดข้าวเฮามันสิเหี่ยเด้นี่ สาวตาดำว่าเผื่อแล้วข้าวจักสิเบิดจักผืนแล้วล่ะผ้าแยงอันนี้นะ
อันนี้นะ ปั่นไปก็ เมล็ดที่มันไม่สมบูรณ์อ่ะมันก็จะปลิวออก
อ้าว
เพราะว่าเครื่องมันจะมีพัดลมเนี่ย
อ๋อ มันปลิวให้เองอีก
นี่ แม่มันจะคัดแยกเมล็ดข้าวให้ด้วย
คือสิคักแท้ล่ะ
ถ้าเราถ้าเราตีเอานะ มันไม่แยกเด้
มันสิปนกันเลย
แม่เราต้องเอามาผัดเอาอีก <laughs> อันนี้ทันสมัยมีพัดลมด้วย
จ้า
สบาย คนตีข้าวก็เย็นสบาย เอารอชมว่าจะเป็นยังไง
ลงได้อยู่บ่บ่ละนี่
มาช่วยหน่อย มันสิขาดเลยพอ
สาวตาดำแฮงจับบ่ได้เพราะว่าเครื่องนวดข้าวบ่ละนี่เอามานี่มีแต่เหล็กล้วนๆเลยเด้จ้าบ่มีกระพุ้ยแบบบางๆเด้
สมัยหกปีก่อนมีแต่เหล็กหนาๆ
ป้า
ทำนะ
ตาสะออนคัก
ใช่เพราะ
ขายให้เวียดเป็นราคาเด้อบ่ละนี่
โอ้ยหนักอะดิชิบขาดบ่
เขาเจ้าจะตั้งแบบใดแบบนี้
แป๊บนึง
แปลกใจคักสาวตาดำก็ได้อ้าวอ้าวบ่ง่ายเด้อเพื่อจะได้กินข้าวเม็ดหนึ่งก็ได้ นี่
เดี๋ยวซ่อมก่อน <laughs> ใช้ปีละครั้งอันนี้นะปีละครั้งกับญาติสองคน นอกนั้นจะบ่มีใครใช้แล้ว
อันนี้สรุปเป็นของไผ
ของอา
ของอา
แม่น
ของน้องพ่อ
หึงคุณนะ
แม่นบ่
เหลือแค่พ่อกับอาแหละเป็นคนยังทำแบบนี้อยู่
อ๋อจ้ะ
นอกนั้นก็คือรถเกี่ยวหมดแล้ว
จ้า
เพราะว่าเราใช้เนี่ยต้องมีรถไถนำ
โอ้
เพราะว่าจะใช้รถไถเป็นสายพานเอารอชมแป๊บนึงซ่อมบำรุงก่อน
<laughs> เผื่อสิได้เป็นหมากเข่าก็ต้องเอามาแล้วก็ต้องซ้อมอีก
จังหวะก้าวบ่ได้เลย
ใกล้สิเริ่มงานแหละคือมาแดดออกคักแท้เนาะบอลนี่เนาะ
ได้ร่มตากบอยู่นิดนึง
ได้ย้อนแต่ว่าอันเวลาเฮ็ดเวียกยามแดดนี่ต้องมีหมวกคลุมหัวที่อัดหน้าอัดดังอัดตาเด้เพราะว่าอากาศช่วงนี้แดดร้อนสุดๆเลยล่ะได้ย้อนอย่างเดียวพากันเกี่ยวข้าวแล้วคันเกี่ยวข้าวยามแดดนี่ปาติโทเลยล่ะจ้า
แม่บอกว่าวันนี้ปั่นข้าวอันนี้เสร็จพรุ่งนี้จะไปเก็บข้าวหน้าตีนภูน่ะแห้งเรียบร้อย น่าจะได้อยู่ร้อยกระสอบ
โอ้โหตอนนี้บาลานี่กับพ่อก็กำลังสิพากันเอาอันสายพานรถไถกับอันจักนวดเข่านี่ล่ะโตใส่กันถาเบิงพร้อมกับสาวตาดำนี่ล่ะสาวตาดำกับบ่ฮู้คือกัน
ยกนี้
อันนี้เอิ้นว่าตั้งเครื่องเด้อส่วนสาวตาดำว่าเอารถไถมาต่อกันเด้
เพื่อจะตั้งได้กับบอกง่ายดิว่าองศาสายพานมันต้องตรงกันเนี่ย
จ้ะ
ถ้าไม่ตรงมันจะไม่หมุน
อ๋อมีหลักสูตรหลักการอีกเด้อจ้าแย่งกับเข่าในจักบ่ได้บ่บ่ละนี่
เข้ายังไง
อันที่มัดนี่มันบ่เข่าอยู่จักบ่หรือว่ามันเข่าไปในหันได้
บ่รู้คือกันน่าจะได้อยู่ให้ข้าวมันลงจุดนี้ถ้าเราไม่ใส่นี่นะข้าวมันจะไปกระจายกระจาย
อ๋อ
ได้อยู่ป่ะได้อยู่
ตอนนี้ก็เริ่มสิเที่ยงแล้วเด้บ่าวรันนี่
หิวข้าวอีกแล้วนี่ แป๊บเดียวไม่เกินหนึ่งชั่วโมงเสร็จ
<laughs> ป๊าดแป๊บเดียวอยู่เรื่อยขนาดตั้งเครื่องนี่ก็ปาไปสองชั่วโมงแล้ว
<laughs> ให้พ่อตั้งก่อนเดี๋ยววันนี้จะสาธิตให้ดูนะครับว่า
<laughs>
ทำยังไงเนาะ
จ้ะ
ไม่ยากไม่ยาก บ่ถึงได้นี่ ต้องขยับล้อเข้ามาอีก
บัดเฮาสิเอาเข้าไปและยื่นเข้าไปในนี่บ่บ่ละนี่
แมน
เบิ่งสาวตาดำสิถามบ่ละนี่ว่าต้องเฮ็ดแบบใดต้องเฮ็ดแบบนี้นี่บ่
แมน
โอ้
ยืนเข้าไปจนสุดจนเหลือแต่หัวน่ะ
ป๊าด อัน
แมน
อยู่บ้านสาวตาดำใส่รถปั่นน่ะสิบอกฮุบเป็นแบบนี้เลยเด้
อ๋อเอาเข้าแบบนี้เลย
ดึกใส่ดึกใส่เท่าใดมัดก็บ่ได้ยั้งจ้าเพราะว่ามันจะปั่นเหลือแต่เฟือง
โอ้ บ่ อันนั้นมันคนละอย่างเหรอ
อ๋อ
อันนี้ทำแบบเฟืองอยู่กับที่มันบกกระจัดกระจาย เอารอชมตอนสตาร์ทเครื่องพุ่นละ
ป๊าด
เดี๋ยววันนี้สาธิตให้ดูนะครับ
บ่ละนี่ว่าอันโตที่ใส่รถปั่นกับเครื่องปั่นนี่ตัวใดง่ายกว่ากัน
มันก็ มันแล้วแต่ว่าเราจะเอาฟางข้าวนี่ไว้แบบไหน
<laughs> อ๋อ
แมนอยู่ที่ การเอาฟางไว้นี่แหละ
จ้า
ถ้าเราชอบสบายๆง่ายๆก็ใช้เครื่องปูดเลย
จ้า
เรียกว่าเครื่องปูดเด่นนะ เอาโยนเข้าไปแล้วก็ ฟางก็ปูดออกมาเลยแต่อันนี้นะฟางข้าวเราจะงาม
จ้า ยังเหลือเป็นหมัดคือเก่า
แม่น
เวลาโจมไปให้งัวให้หยังกินก็เป็นโคนเป็นโคนเลย
แม่นมันจะเก็บง่าย
แม่นจ้า
เก็บง่ายแล้วก็ประหยัดพื้นที่นะครับแบบนี้นะ
เฮ็ดแบบนี้ก็สบายอย่างหนึ่งเพราะว่าเพื่องเฮาสิบ่กระจัดกระจายออกจากกัน
ฟางข้าวมันจะสะอาด
แม่นจ้า
เอา
แงมาเลย
จัดการเลยปะนี่ วันนี้จะยืนดูดิ
<laughs> โอเค ต้องแตงต้องแตง สาวตะดำก็นั่งถ่าอันพ่ออันต่อเครื่องแล้วอยู่เด้จ้าเพราะว่าพ่อก็ยังหันน็อตไปหันน็อตมาอยู่เครื่องก็โดนๆใส่เทื่อหนึ่งปีหนึ่งใส่ครั้งหนึ่งพอปีนี้เฮาสิเอามาใส่อีกมันก็อยาก ใส่ยากแหน่จักหน่อย ต้องเบิ่งทั้งในทั้งนอกอีกผู้ ตั้งลบไปลบมา <laughs> ลบไปลบมา พุ่นละสาวตาดำว่าบ่แม่นเที่ยงพุ่นบ่จังสิแล้วอันปั่นเข้า ร้อยเดียวอันนี้นะ โจมไปโจมมาอยู่นั่นล่ะ ตอนนี้สาวตาดำกลับมาซอยพ่อเปลี่ยนอันนี้รถไถจ้า นี่ ฟึบ เอา ลงมาเลย เลยพ่อ พอดีบ่
ได้ไหมเอา เอาทางนี้ ตั้งขึ้น เอานี่ตั้งเอาไถเอาทางนี้
อ๋อจ้ะ
ตั้ง เออนั่นน่ะ
อ้าวเลย
ไอ้บ่ สูงสักเก้า
สูงส่ำเก่าบ่
โอ้ยเก้า
<laughs>
แน่นอน
เฮ็ดจั่งใดบาดนี้ มันสูงโพดบ่พ่อ
เออ
เอาหยังฮ้องบาดนี้ เฮาบ่มีหลายคนจ้าซอยกันคนละไม้คนละมือเด้นี่บ่ซอยจั่งใดแดดแฮงปานนี้ต้องฟ้าวซอยกันฟ้าวแล้วเบิ่งพู้ยังบ่ทันแล้วเทื่ออยู่พ่อก็กำลังหันอยู่จ้าเมื่อกี้นี่เอิ้นสาวตาดำไปอัน เอาน็อตใส่กันกับอันล้อรถไถอันนี้ล่ะนี่แนวปั่นข้าวนี่ล่ะ
พร้อมครับผมอันนี้
สาวตาดำก็ว่าเพิ่นไปไสหันมาบาดนี้บัดป๊าดสิปั่นข้าวอิหยังคือมาแต่งโตหล่อใส่ฮอดแว่นตาดำ
<laughs> ชุดปั่นข้าวก็คือต้องปิด ตัวเราให้มิดชิดนะครับเพราะว่ามันข้าวมันจะคันคายเนาะมันจะคันมากนะครับผมต้องปิดหน้าปิดตาเลยแล้วก็ต้องใส่แว่นตาด้วย
แม่นบ่
เพราะว่าเราปั่นข้าวเนาะนี่ เวลาเรา เอามัดเข้าไปเนาะปุ๊บ อันนี้มันหมุน
จ้ะ
มันก็จะตีเมล็ดข้าวมา อันตรายดิ
อ๋อย่านย่านมันโดนเข้าตา
ต้องใส่แว่นตาไว้ แมน อันตรายเด้อนะครับนี่นะ
สาวตาดำก็คิดว่าไปเสริมความหล่อมาซะดอก
บอก ไม่ได้ใส่เพื่อความเท่เด้
<laughs>
<laughs> ใส่ทำงานนะครับ
จ้า
เพราะว่าใส่แว่นตาก็ดีนะเวลาออกแดดสายตาจะไม่ต้องเสีย พ่อวันนี้ได้ใส่แว่นตาตัวนี้นะ
บ่าวรันนี่ก็ <laughs>
เมื่อก่อนนะพ่อนะบ่ใส่แว่นตาเลยออกแดดนี่โอ้แดดจ้าทำงานหนัก
บ่าวรันนี่ก็บ่นอยู่เด้อสาวตาดำได้ยินอยู่เด้อเรื่องกับตาตานี่
บอลนี่ก็ทำงานหนักอยู่ครับผมตัดคลิปกลางคืนนอนจ้องเอ่อหน้าจอมันโอ้ปวดตามากนะครับผม พร้อมป่ะ
พร้อมจ้า
พร้อมดูหรือยัง
พร้อมเบิ่งแล้วสาวตาดำอยากเบิ่งตาหึง
จะทำเองหรือให้บอลนี่สาธิต
บ่าวรันนี่สาธิตเลยสาวตาดำอย่ามันปั่นมือ
อ่าสาธิตเนาะ อันตรายอยู่ดิเพราะว่าเวลาเราเสียบเข้าไปเนี่ยเราต้องเราต้องจับไว้ดิ
อ๋อ
จับไว้ไม่ให้มันลอดเข้าไปนะ
จ้าจ้า
แม่เราก็พลิก เอาดึงเข้าไปแล้วก็พลิกแล้วก็
โอ้
มาดูว่ามัน ข้าวมันหลุดออกหมดหรือยัง
จ้า
แล้วก็ค่อยโยนทิ้งออกนี่ประมาณนี้
สาวตาดำคือได้ยินว่าบ่าวรันนี่ว่าไม้ตัวที่เอาใส่ตีข้าวยังอยู่คือบ่เอามาลองให้สาวตาดำเบิ่งแหน่
อ๋อ อยากชมบ่
แม่นจ้า
ไม้อันนี้นะเอาไว้ตีอ่าทำพันธุ์ข้าว
อ๋อ
แต่ถ้าตีหมดนี่นะไม่เสร็จครับผมสามวันนะ
<laughs>
<laughs> เอาไว้แค่ตี อ่าพันธุ์ข้าวอย่างเดียว
จ้า
นี่
มาเลยมาเลย
สูตรบารานี่ ไม่ต้องจับมัดข้าวดิ
เฮ็ดแบบใด
คีบเอาเลยนี่
ป๊าดพูน
ซึบครับซึบนี่
บ่ต้องใส่มือเลยเนาะ
แมนแล้วก็ตีนะครับผม
อ้าว
แต่ว่า ต้องหาท่อนไม้มาไว้
อุ้ยตีเอาก็ออกคักอยู่เด้ล่ะบ่าวละนี่
โห โอ้ย รอชมว่า ใส่เครื่องอันนี้นะแป๊บเดียว
แม่นบ่
ไม่เกินสามสิบวิเสร็จมัดหนึ่งนะ
อ๋อ นี่
อันนี้แหละเป็นสองสามนาทีพอดีโอ้ก็จะออกนะ
อันนี้นะคือสูตรดั้งเดิมตั้งแต่สาวตาดำบ่ทันเกิดผู้ละพ่อแม่พาเฮ็ดกินก็ได้ นี่
บรินี้จำความได้สมัยก่อนนะ ข้าวนาตีนภูน่ะสามสี่วัน
อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งก็มี
ตีเอานี่บ่
แม่นพ่อวันนี้แหละตีเอา
จ้า จ้า
<laughs> กับเพื่อนพี่ชายมาตีทุกคืนทุกคืนสี่ห้าคืน
<laughs> อ๋อ
ยังไม่เสร็จตีหนึ่งตีสอง ทุกวันนี้นะใช้เครื่องเนี่ยไม่เกินสามชั่วโมง
จ้ะ
สามพันมัดเนี่ยไม่เกินสามชั่วโมงเสร็จ
อ๋อ แป๊บเดียว
แป๊บเดียว แล้วก็ทิ้งไป ให้วัว โอเคพัดลมหมุนปกติสายพานได้ อ่าสตาร์ทเครื่องครับผม
อ๋อ ติดก็ต้องมาติดรถไถนี่บ่
แมนหนักแค่นี้โห
อู้ โอ้โห ว้าว สุดยอดแท้ล่ะ
เราชมเราชมปิดก่อน
โอ้โห
เน่
ผู้ บอลนี่บ่ได้ยากมีคนขับรถไถอีก อ๋อ
แป๊บเดียว
ข้าวก็จะพ่งออกแบบนี้เด้จ้า ป๊า
เสร็จแล้วมัดหนึ่ง
ด นี่ โอ้โห คักอีหลีเด้อ อ๋อ สาวตาดำก็เพิ่งสิเคยเห็นเพิ่นเฮ็ดแบบนี้กันเอง
แป๊บเดียว
ว้าว ตอนนี้บาวลานี่ก็มีคนมาซอยแล้วจ้าพุ่น เทิงอันลุงแน่อันนั้นก็อ้ายของบาวลานี่จ้าเด้ในบาวลานี่แล้วก็หมู่เพิ่นนี่พ่อเป็นคนกวดเพื่องจ้า หลายคนซอยกันทรงสิแล้วไว้ดอกมื้อนี้นะแป๊บเดียวบาวลานี่ว่า
เที่ยงนี้นะอะไรกินเอ่ย
แม่บอกว่าได้สีให้สาวตาดำน่ะลาบหมู
โอ้ บ่มีต้มไก่บ่
ไก่แม่ยังบ่ทันจับจ้า
โอ้ ได้กินลาบหมูครับผม
แม่นจ้า
บ่มีก้อยเนื้อบ่
ก้อยเนื้อบ่มี
อ้าว
<laughs>
อ้าวรอฉลองตอนแรงพุ่นล่ะเนาะ <laughs> ช่วงนี้เอสเวียกไปด้วยทำกับข้าวไปด้วยก็จะเหนื่อยนิดนึงครับผม
บาลานี่ก็เที่ยวแต่ถ่าสลองเนาะ
บ่ได้ฉลองสักทีวันนี้นะ
<laughs> เป็นจังไดใกล้แล้วหรือยัง
อ่าพอดีพี่ชายบอลนี่แล้วก็เพื่อนมาช่วยด้วย
จ้า
บอลนี่ก็เลย แวะมาถ่ายคลิปนะครับ เป็นไง
<laughs>
พอกินอยู่บ่
พอจ้า
สามสี่คนเนี่ย
จ้า
เฮ้ยบ่แม่นเห็นเนาะ หกคนวันนี้นะ
ป้าเมื่อกี้นี่บอกว่าสามสี่คนบัดนี้หกคนพุ่นบอก
ครอบครัวเราสี่คน อ้าวลาบหมูพร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟจ้า
โอ้โห ทั้งหลายเด้อ ฝั่งนี้กำลังลวกผักกาดดอกกินกับลาบหมูนะครับฝั่งนี้นะ ดอกกำลังสวยๆเลยนะ สุกเรียบร้อย เป็นแต่แซ่บได้เด้อนะครับผักปลอดสารพิษปลูกเองเลย ฝั่งนี้ส้มตำเสร็จหรือยัง
กำลังสิยวกจ้า
มีหอยแครงกุ้งสดอาหารทะเลอยู่บ่
<laughs> อาหารทะเลบ่มีจ้า
ตำร้อนๆเลย
กินตำมันสมหลอนๆเด้อมื้อนี้เด้อ
จัดมาจัดมา มีมะกอกใส่อยู่บ่
มะกอกบ่ทันไปเก็บเลยสาวตาดำก็บ่ค่อยว่าง
เอาตีข้าวเสร็จก่อนวันนี้จะพาไปเก็บมะกอก เอามาไว้สักสองสามถุงนี่ล่ะ
จ้ะ
หายากยากช่วงนี้นะ แซ่บปะ
แซ่บอีหลีเด้อปลาแดกซิโนน่ะ
หมดหรือยังปลาแดกเทโนน่ะ
ยังอยู่นี่
โอ้เหลืออยู่เหลืออยู่พอดีสิ้นเดือนกลับไปเติมปลาร้าซะหน่อยนะครับที่บ้านสารดำ พร้อมเสิร์ฟเรียบร้อยมามา
อันนี้เป็นแม่ครัวหัวฮ้อนเด้บอลนี่
ตำบ้านๆนะครับ
ป๊าดฝูงบินต่ำ
เมนูเที่ยงนี้ครับผม อ้าวมีแค่นี้แหละเนาะ ไม่ทันคาอิดเวียกนะครับ
แม่นจ้า <laughs>
<laughs> เอาเมนูในตู้เย็นนี่แหละง่ายดี ไปเรียกพ่อเลยบัดนี้
พ่อสิมากินพร้อมอยู่บ่สงสัยอันสิไปกินกับลุงบ่หรือว่าจังได
บ่
จ้า
กินสองแผนกบ่
แม่นเพราะว่ามีสองจุ่มมีสองกลุ่มเด้
ทานข้าวเที่ยงด้วยกันครับผม
มากินข้าวนำกันเด้อจ้า
วันนี้แบ่งทานข้าวสองแผนกแผนกนู้นยังไม่พัก
แม่นจ้า
บอกว่ายังไม่หิว มาแผนกบอลนี่หิวแล้วนะครับผม
<laughs>
ว่าบอลนี่ทำงานตั้งแต่เช้าเด้ อืม ลาบหมู
อืม
อ๋อมีแกงปลาช่อนด้วยนะครับนี่นะนี่ เหลือจากเมื่อเช้า
บอลนี่ซิมเลยตำบักหุ่งนะนัวคักปานหยัง
ปลาร้าเซโนเนาะ
แม่นปลาแดกตวงจ้า
อืม อ้าวพ่อก็มาบอกมา
มาพ่อมา
ลงมือก่อนแล้ว
<laughs>
เข้าไป กวาดเข้า
ไม่เที่ยงครึ่งแล้วบอก
บ่แม่นบ่ายโมงหรือบ่บ่นี่
แม่นบอก
แม่นจ้าเพื่อตั้งของตั้งไปจังแล้วตั้งเครื่องอันนวดเข่านะ
บอยดูเวลาเลยบอกเนี่ย ทำงานอย่างเดียวนะครับ
<laughs> พากันกินข้าวเช้าอิ่มแล้วก็พากันเฮ็ดเวียกเด้มื้อเช้าผัดเฮ็ดไปเฮ็ดมาผัดเที่ยงพอดี อืม
จับบ่ไว้
สรุปหายแล้วแล้วได้จักกระสอบบาวละนี่
ปีนี้ได้ข้าวยี่สิบกระสอบ
โอ้โห
ปีที่แล้วเหรอแม่ ปีที่แล้วกี่กระสอบเรา ปีที่แล้วสามสิบ
อ่าปีนี้รูปบ่
โมแมน
หรือว่าจังได
ปีที่แล้วนะบาลนี่ยังบ่ได้ถมดินมาถึงนี่เลย
อ๋อ
ปีนี้บาลนี่ถมดินถมดินยาวไปนู่น
อ๋อ
ถมดินตรงที่เราเอ่อปลูกผักนี่แหละ
จ้า
แมน ปีนี้ก็เลยได้ยี่สิบ
จ้า
หายไปสิบกระสอบ
บ่เป็นหยังไว้ปลูกผักกินครึ่งหนึ่งเฮ็ดข้าวกินครึ่งหนึ่ง
อ่ะ พรุ่งนี้ค่อยเอากลับวันนี้ไม่ได้เอากลับเพราะว่า
โอ้
เพราะว่ายังไม่ได้เคลียร์พื้นที่ที่บ้านเลย
จ้า
เดี๋ยวเคลียร์ก่อน